สวัสดีค่ะ ออน BNK48 ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง
หนึ่งเรื่อง สับปะรด
อ๋อครับ
มีชาวไร่สับปะรดนะฮะที่จังหวัดลำปางท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ เรียกว่า
จังหวัดอะไรนะครับ
จังหวัดลำปางครับจังหวัดลำปางนะฮะก็คือ
ลำปางเหรอครับ
แถบเหนือเนี่ยเขาจะปลูกสับปะรดภูแล
อ๋อ
ภูแลนี่ขึ้นชื่อ
ใช่ใช่
เชียงราย
ว่าหอม
อร่อย
อร่อยหวาน
พันธุ์ภูแลนะครับ
นะฮะเจี๊ยบเลยเนี่ยฮะปรากฏว่า ขายไม่ออกครับมันเยอะมาก คือขายได้ก็จริงแต่ขายไปขายมามันขายไม่ออกไง แล้วก็สับปะรดเนี่ยมันมีเวลาที่สุกไม่นาน ก็คือสุกแป๊บหนึ่งก็จะเน่าแล้ว
ใช่ใช่
นะฮะ คนกินก็ไม่ได้แพร่หลายเหมือนกับทุเรียนหรือเงาะอะไรประมาณนี้นะปรากฏว่ามันออกเยอะมากนี่จาก
ไม่ทันนะครับ
Facebook ของคุณสุภาพรดวงแก้วเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ใน อันนี้เป็นภาพนะแกก็เอาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรตามไร่เนี่ยนะแล้วก็มีคลิปด้วยนะ
ครับ
คลิปเททิ้งเลย
โอ้โห
โอ
เนี่ยฮะ
้
เนี่ย
เดี๋ยวเราฟังเสียงหน่อย
รถภูแลและนางแลที่บ่ได้ขายเลยนะเจ้าตอนนี้นะ ก็คือใช้วิธีอย่างเดียวคือเอามาฮื้องัว บ่ฮู้ว่าจะเอาไปทิ้งที่ไหนขายก็บ่ได้เจ้า เจ้าสวนเดือดร้อน เราบ่ฮู้ว่า เมื่อปลูกไปแล้วเนี่ย ผลผลิตออกมาบ่ได้ขายเนี่ย ยังบ่ฮู้ว่าปีนี้จะเอาสตางค์ที่ไหนมาใช้หนี้กัน เพราะว่ามันบ่ได้ขายแท้ๆ เจ้าสวนเดือดร้อนหน่วยงานที่ไหนก็บอกยื่นมือเข้ามาช่วย เอาทิ้งเป็นจีเลยนะเจ้าแปรรูปก็แปรบ่ไหวแล้ว แปรรูปก็บ่ได้ขายบ่ฮู้ว่าจะไปขายที่ไหนขายบ่หวาดบ่ไหวเจ้าทำบ่หวาดบ่ไหว ทิ้งอย่างเดียวเจ้า อันนี้เพียงแต่ส่วนหนึ่งนะเจ้า ที่เอามาทิ้งนะเจ้า ยังมีอีกนักที่ทิ้งที่อื่นอีกบ่ใช่ที่เดียวนะเจ้า นี่นะเจ้าคือสับ
เนี่ยนะฮะเป็นทุกข์ของชาวไร่ชาวสวนสับปะรดนี่แหละ
ที่ลำปาง
ปีนี้เนี่ย ราคาถูกกว่าปีที่แล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าขายไม่ค่อยออก
ครับ
มันอาจจะออกมาเยอะมากไงนะฮะ
แล้ว
ออกมาเยอะมากจน
คนไม่ค่อยนิยมทานกันด้วย
เท่าไหร่นะฮะแล้วก็จริงๆเราต้องฝากภาครัฐนะ
หน่วยงาน
คือมันต้องช่วยกันทั้งหมดอะจะไปลงอยู่ทุเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้
ใช่ เพราะส่งไปออกขายต่างประเทศก็อร่อยเหมือนกันนะเพราะ
ก็อร่อยนะแต่ต้องส่งไปตั้งแต่
ต่างชาติเขาก็
เมื่อสัปดาห์
ดิบๆ
คงน่าจะ
ก่อนผมเห็นทางชลบุรีก็ลักษณะแบบนี้ทางหน่วยงานภาครัฐกระโดดลงไปช่วยเหลือเกษตรกร
เขามีหน่วยงานที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะหน่วยงานที่ดู สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเขาดูแลเรื่องราคาสับปะรดอยู่นะเราพยายามต่อสาย ผู้อำนวยการอยู่แต่ว่ายังไม่รับสายว่าจะคุยว่าวิธีการที่จะไปช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่สับปะรดเนี่ยทำยังไงนะฮะ
ครับ
บางส่วนเนี่ยพอคุณสุภาพรเขาโพสต์ใน Facebook เนี่ยก็มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าก็ไปแปรรูป
อืม
อืม
ทำแยมสับปะรดทำสับปะรดกระป๋องอะไรก็ตามแต่ว่า
สับปะรดกวนทำ
ทางคุณสุภาพรก็บอกว่าแปลไม่ไหวแล้วเพราะมันไม่ทันเพราะมันเยอะมาก
มาไม่ทัน
อืม
มันแปลไปมันก็
แล้วก็ สับปะรดนี่มันมีอายุแค่ไม่กี่วันนะสุกเก็บไว้เนี่ยปุ๊บเดียวก็
สุก ก็จะค่อยๆโชว์กินไม่ได้ละ
เน่าเน่าเสีย
นี่แหละ
ครับ
แหมถึงแม้ว่าจะแปรรูปเนี่ยถ้ากินแปรไม่ทันเนี่ยมันก็ลำบาก
นี่แค่จังหวัดลำปางซึ่งภาพรวมผมว่าอาจจะปลูกสับปะรดน้อยแต่จังหวัดที่ปลูกเยอะๆทางภาคตะวันออกภาคตะวันตกก็ประสบปัญหาลักษณะเดียวกัน
เอ้หรือว่าแต่ทำไมตอนนี้ผมเห็นพ่อค้าคนกลางที่เราซื้อสับปะรดกิน
ประจวบคีรีขันธ์ เนี่ย แต่ปรากฏว่าเราก็ยังซื้อแพงอยู่นะคือไม่ถึงแพงอะแต่ไม่ถูกอะ
ซื้อแพง
เออ
เอา
ก็ขายราคา10 บาท15 20
ไม่ใช่
เออ
ประมาณเนี้ย
20 บาทเราได้ถุงเดียว
พวกมาปอกเสร็จสับเนี่ยส่วนใหญ่เราจะกินอย่างนั้นนะเราไม่ซื้อมาปอกเองนะแต่เราปอก
ครับ
ใช่ฮะ
ยากหน่อยก็จะถุงละ20 บาทเนี่ย
ใช่
ใช่
คุณจอยเนี่ย
เออ
พ่อค้าผลไม้ที่มาขายในเร็วเนี่ยก็ขาย20
<laughs>
บาทนะ
ครับ
เดี๋ยวลงไปผมจะไปเล่นงานหน่อย
อืม
ไปสอบถามว่าไปรับมา
<laughs>
คุณจอยคุณรับมาเท่าไหร่เนี่ย
กิโลละเท่าไหร่
มาขายแพงเกินไปเดี๋ยวแจ้ง
ไม่ใช่แหมขายลูกละบาทสองเอ๊ะรับมาลูกละบาท2 บาทขาย20โอ้ 18เท่าเลย
นะ เรื่องนี้จริงๆเป็นทุกข์ของ
เกษตรกร
เจ้าของไร่
เกษตรกรนะฮะชาว
ชาวสวนชาวไร่เขา
รัฐบาลเนี่ยต้องเข้าไปดูแลต้องดูแลทั้งหมด
ไป ไปพึ่งแจ็คหมาได้ไหมครับอันนี้
แจ็คหมาก็ต้องดูเพราะว่า
รับ สับปะรด
บางทีมันอาจจะไม่นิยมระดับโลกไง
อ๋อ
ใช่
สับปะรดอ่ะ
มันเป็นผลไม้ที่คนเขาทานนิดๆหน่อยๆมันไม่เหมือนทุเรียนเงาะมังคุดอะไรเงี้ย
อ๋อคือขนย้าย อืม
แล้วมันมีทั้งปีสับปะรดเนี่ย
ที่ว่า ใช่สับปะรด
มันมีตลอดอ่ะ
ครับ
หากินง่ายมันก็เลยไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนักเหมือนกับ
นิยมมาก
อืม
ทุเรียนนะครับ